สบายดีพี like. like. okay. ่น้องสบายดีกันหมดเลยสบายดียามแดงๆเนาะมันอินทรีมาเข็ดเมนูกินแดงนะพี่น้องเมนูเฮากะนี้อาหารเสพเนาะพี่น้องอาหารเสพอาหารขาหยะเฮ็ดละงอกพี่น้องแกงใส่แมงจีดอจีโปมเนาะเฮ็ดละโง่กลาจีโปมเนาะกะพักจิ๋วอ่อนกะสีมาแกงกินเนาะพี่น้องเนาะ น้ำคิงเป็นยังหรือเป็นยังดิครับดูตอนเท่าทามโอโคดเดื๋ยวเธอมาใส่โดดนอนเรือจะเป็นหรือเป็นเฮดกิเจ็ดนะเจ็ดพิซซุดาส่โดดป่ะเอ้ยใส่โดดแล้วบรรยากาศนอกบ้านพี่น้องกินข้าวนอกบ้านมันบรรยากาศความตะเวนความโอ้ จะเป็นความตกปุ๋นะพ็ดีเย็นพี่ออาเท่งน่อยนะเรอเจะได้นะมันอันะมันเปรี้ยเสะพี่หล่อเป็นกกินขังแดกของปีอไพี่หล่อไหมเสะอะารแอะไรเสะอันเสะพี่้อ่อหามเสพองหวานเท่าน แกงเห็ดใส่ผีปโผงเ้ากันปันยังท่านมีปลากะใส่ปลาน้ำนะใส่ปลากดอันยังถ่านหาแต่ว่าบ่ท่นนญญา,าทน,น,นะบน,บานมีอเด็กปลากดยเมื่ท่านขึ้นหวยเนาะบนบ่ท่านดิบครับเมื่อท่านใส่บาแดกป่ะเนี่ยอืมโอ้พอดีเกลงหมอเลยเนาะมัน <c oughs> พออันท่านจะหยุบดโผงใส่ได้บ่เคยฮะบ่อ <c oughs> ย่าน้อยเนาะอืมอย่างน้อยครับอาหารเสียพี่น้องอื่บริสันต์สุนเนาะ น้ำลายผูดกับวจักเดี๋ยวน้ำเพชรโอ่งนี่ก็ครึ่งโม่ละเดือดโอ้อยหอมขนาดหอมฟ<ส>ักต<า>ิ<ช>๊บข้าวเดียวเนาะแกงเพชรแต่แก็ยังกระชับซุปหรอกต้องใส่จีบโปมก่อนนี่จีบโปมก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะแต่โบไข่อุ้ยออวัวโจ๊กดำก่อนมันมีนามนี่เนาะ มีน้ำยนใส่น้ำยนกรเเด็กาอีกน้อยกาวมันสีสุกะจังพนมันีคใส่ปลาแดกดิใส่พักคี้ยอ่ใส่ร้อประแดกเอามาประแดกจบไปบ่่ะดีนะ พาไว้อีกฮะนาที่จุ๊บบริษยทแกงเฮดบริษุนเลยเนาะใส่เปไปงัวเลยก่อนจองคอยเอามาจองคอยมาใำไรบัตหนึ่งเดียเวลาใส่ร็จกันแย่งะ่ะอ่าสิบเป็นเหมือนได้เนาะพี่น้องไว้กังคือ หอ,อมขึ้นมาท,ทัน,<อ>นทีเลยวะจะไปยังซีฟังไงมันหอมหอมเอาหดวโทรศัพท์ว่าสวดเขาไปให้ปวดมันมนอนจ้างไหมเอาอันนั้นเกลือไปก่อนได้ปรุงบนหนึ่งอันนั้นพอดยืนบนหนึ่งเกลือปรุงบนหนึ่งใช่ อีกน้อยหนึ่งมันบ่อยากสมยามนะอยากซิ่มาเลยพี่น่เดี๋ยวตักเลยยบร้อยพี่นมาดเขาเด้ออาถ้วยไหมนีกงใส่จีดมันก็คือแกงน้ำมัแกงน้ำมใส่จดอคั แกแกงใส้น okay. mm ้ำมนน้อยนึงนะายน่า hmm. ดีเนี <fun siege. S 2> mm ่ยไดีไดีอเกตเบเนาะย่าดังซีกาวซีเรียจกินขากันเด้อน่ะมันเห็นตัวตัวด้วยด้วยฟังเมืองอะพี่้องไหมจัดดัดีอ๋อพี่้องอ้อ่าแรกมือนเสียบไล ถ้าได้ชิมดอกเขาจะสพใบก่อนน่ะจะับดีพี่น้องแนวเสบเนาะเกินไป่ต่งหโอ้โหอนขนาดนี่ไปก็ไดเออเห็น็นั่นสิว่นกิมาเข่าหรือมะวันนี้มีคนมากินขาวแรกนะพี่น้องคบันนี้สด ตัวแบบเป,ป่าๆเลยนะโ,โหะอด,อดูหัวแถวอ่ะไอ้รอนี่มาเด้อพี่นอ้องสบายดีมาเนี้ไอ้ดอนมีอาหารดีหวาน้อยบวาข่าเนาะม,มันกินข้าวแดงน้ำอายนอเนาะให้บ่วงอยู่อยแกงเห็ดแตงโมพี่นอ้องน<ร><ะ>่าจะได้กินได้หนึ่งปีมาเด้อมาเด้อ อากาศกับยักอนเน่แหะมันงามแดงกันดิรวดกว่าเกี่ยวยูบริเสพตาพาวบอมตัวนึงอือฮ้นี่มนยยังแบบหอแบบมั้งหอมมั้ง Hoa kỳ tiêu nakarai cá nèo kim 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 บวกข้าวข่อยเฮ็ดมันหอนไหมมันเอราะท่านเย็นเกินเลยจะเกาหอนเว้ดกินเผาวอะไรด้วยแกงเฮ็ดนี่เด้อะมันนานเย็นแย่เนาะตอนน้องกินแกงเห็ดดีกว่าใครกูแกงเห็ดพทอดนะครับ ว่าจะก็เห็ดเพาะเน่นี่แหดิ้นจ่ายมั่วนเออันทีนี้คนคือผีกตกวัดวัดเทนนะไอ้่มีคน เอาขนาดได้ยำขีด่ลองหน่อยไม่เช่ไข่เนาะมันมีคาอยโตมันมีใส่คาอยโตถ้าใส่ขี่มาหเบิดไงไปพาเอาหนักมาทำเข้ากินนะนทีไปกินนะบลูดฮาร์เคิร์จังเบิร์ดเตาะ มาได้กินโดนเนาะข้างหน้าเล่นเกมสงบแถวบ้าอนอะไรมากินนะครับน,น,นี่บัดย่างนั่นผูดด้ใดแจักหน,น่อยคนตกดิดนะบเนาะแต่ว่าอันนี้บาดเข้าแบบว่าใครผูออกคนในฝานบอกเขาหายเองตัดตามาขายคนน่นบดบด โอ oh, okay. right. ้เฮ็ดกระหอนอากาศกระหอนไปดวันี้เอาขับอะไรเนาะเกื่อเต้มผัวไม่อาจนพแช่บ่ละเเ้ตมาความหิวเขาเนี่ย มีเราว้อนทำไงพูดได้อีได้ดีะอืมโตโเดี๋ยวห้่เื่องความหอนเข้าไปอีกหอนเนี่ยตากเลอือเียดีัวเนาะอือ แบบธรรมดาเกลือแตกเกลือแตนอยู่นี่อันนี้ตัวจูมันยังเป็นไข่อยู่เนาะเคล็ดเพื่อนี่เนาะนี่บเลฟ้าตกจากมันคือเคล็ดเพื่อน มึงยีได้จีดอนขีมันออกเบิดเบิดหน่อยค่ะที่นั่กบิดค่ะไปเห็นบายำเบิดตเลยมันบอกทางไข่อย่างนเป็นไรอ้านเพิ่งบางย่างนี่กล่องมันถาบงั่นเนอะไเป็นแนวใดเอาเบิ นม่กอนแล้วตีนี่นี่นี่หอนี้ไงวุ้งป้าทองแพ้กัดกขามึงฮะมตทองเป้ามองว่ามตทองเป้าฮื่แจบพังเนาะหอมหวานเนาะแจบพี่เนาะเลยมาขอผักทองครับแอนดรอน ขาบหนึ่งเนาะมือนี่มาเดี๋ยวพี่น้องเด้อกินก่อน